คือถ้าคุณกดตำแหน่งที่อะไรมาสักอย่างหาห้องนานมากครับ กูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องหาห้องนานขนาดนี้ โอเค หาห้องได้แล้วครับคุณผู้ชม ผมให้เดาว่าผมจะได้อะไร ตำแหน่งป่าแน่นอนครับ ไม่ได้ลงแน่นอนนี้
It's your turn to ban.
มา เราได้ป่านั่นเองนะครับ เราจะเล่นอะไรดีนะครับผม แล้วมีหลายตัว มีหลายตัวมากที่เราจะอยากจะเล่นนะครับ แบนอาทิตย์ครับแม่มึงนะไอ้เหี้ย บิโลนะครับ แบนไปเหอะไอ้เหี้ย กู ที่จริงแล้วกูว่าเล่นบิโลได้นะครับผม ผมแอสซัสซินสิบสองไป นั่นเองเนาะ
Your team's turn to pick.
มีเรียวมะ มีนาคอส มีทาชิ สามตัวเนี้ย โอเคนะครับ มีลิง มีอะไรเงี้ย
Opponent's turn to pick.
ส่วนใหญ่เป็นตัวลงนั่นเอง เอลสุครับ เอลสุสมัย ตอนนี้นะครับก็ที่ปรับมาใหม่ เอลสุเพิ่ม สเกลเป็นบวกหก max เอช พี ฝั่งตรงข้าม เพื่อทำให้ตีแท้งแรงขึ้นและตีตัวบางได้ damage แรงขึ้นนิดนึงนะครับ พ่อไปเช่าไอดี มาไอ้เหี้ย
Your team's turn to pick.
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ เอาไปแม่งไปเช่าไอดีมาเนี่ย ไอ้เหี้ยกูทำไงดีวะ พ่อมึงไอ้เหี้ยอยากเล่น skill หุ่นยนต์คุยเลยวะ เช่าไอดีกับแม่มึงนะไอ้เหี้ย โอเคครับ ดับประมาณนี้เนาะ โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อีเม็ดส้มไอ้เหี้ย เช่าไอดีเม็ดส้มไอ้สัตว์กูเหลือเชื่อไอ้เหี้ย ดูฝีมือหน่อยดีกว่า ไอ้เหี้ยเช่าไอดีเม็ดส้มมา อยากเล่นหุ่นยนต์ไอ้เหี้ย พวกกูติดเม็ดระดับตำบลสี่คนอะไอ้เหี้ยนี่เม็ดแดงตัวหนึ่ง มา ยี่ทุกคนที่ติดเม็ดแม่งเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกคนเลยวะ โอเคครับผม โอเคนะ โอเคครับ วีล่าเอา เอาอันนั้นมา
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
วีล่าเอาไอ้สเปลเขาเรียกว่าอะไร รถ รถชาเลนเจอร์มา
The forest has everything you will ever need.
ยีน่าตายนั่นน่ะ ห่วย เออ ยัง ยัง ไอ้เหี้ยเกือบไปละ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
สัตว์
The forest has everything you will ever need.
ไอ้เหี้ยแล้ว กูงงมากที่ตอนแรกที่ สมอะไรของมันอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยแม่งร้อนแม่งร้อนโอ้ยอ๋อไอ้เหี้ยมัน เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ กูแอคหี กูหยิบตัวเหี้ยนี้มาแล้วแม่งอยู่ดีหยิบอาญาเฉย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
อาญาไอคิวด้วย โอเค รอด ไม่กล้าเล่นนะ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
กูว่านะกลับดีกว่า แม่งเอามันไม่ได้คือแม่งแบบ คือแม่งกี่ตัวที่เมื่อกี้แม่งกูควรที่จะไปทำอย่างอื่นมากกว่ากูไม่น่าไปเสียเวลาตรงนั้น
The forest has everything you will ever need.
ครับ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ไปโอ้กูตายนี่ พ่อ มัน พ่อจ๋า โอ้โหหนีไม่ได้ครับแม่งมีหลายตัวเกิน มันมีหลายตัวเกินไปครับคุณผู้ชม
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ท้อเลยทีเดียวเมื่อกี้ ตังค์มันเยอะกว่าเรามากครับ แต่ละตัวที่แม่งหยิบเมื่อกี้เหี้ยกูเหลือเชื่อ อาญาปากแซบอะ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เหลือเชื่อจัดเราฟาร์มไหมครับฟาร์มครับฟาร์มไปเลยชิวๆ เราฟาร์มไปก่อนครับในจังหวะนี้
The forest has everything you will ever need.
Attack the enemy.
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
โอเคครับ เราฟาร์มไปก่อนนะ เรียบร้อย เรียบร้อยตาย โอเค ได้หนึ่ง assist โอ้โห โดนเวทเยอะมาก กดแข่งก็ยัง โอ้โห ถ้ากดแข่งแล้วหนี ผมว่าน่าจะเอาเวลาไปฟาร์มต่อได้แล้วเราได้ assist ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้นั่นเอง เสียดายมาก
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
มีขี่มันขึ้นอะไรวะ อย่าบอกนะว่าออกโบเคนอ่ะ มันขึ้นสามดาบ มันมีโอกาสออกโบเคนได้สูงครับ โอ้มันทำเหี้ยอะไรวะออกโบเคน มันไม่ค่อยแรงขนาดนั้นครับ มันประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดีครับ
Everything is worth cherishing. The forest has everything you will ever need.
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขอโทษ อันนี้ผิดเอง อันนี้ผิดเองครับ โอเค เราฟาร์มซ่อมแล้ว
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity. Everything is worth cherishing.
โอเคครับ มีชีสด้านล่างตัวหนึ่งนะ โอเคครับ เอลสูแหลมนะ มาดูกันว่าเอลสูจะเอาตัวรอดยังไง
The forest has everything you will ever need.
กูเนี่ยต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเลยเป็นอย่างแรกเนี่ย โอ้ เราโดนไปศูนย์สามแล้วนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชม แต่ตอนเราสามพันสองนะ ยีน่าตอนสามพันเก้านะครับ ยีน่านี่เล่นดีมากนะครับ ครึ่งหลังมาเล่นดีกว่ากูอีก เล่นดีกว่ากูเยอะ เออ ผู้เล่น ผู้เล่นพรอาถรรพ์น่ะ รั่วจัดอะ ผู้เล่นพรอาถรรพ์
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
คือตอนนี้ผมเลือกมาดีไหม มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าเลือกอย่างคีร่าอย่างนี้ผมว่าโอเคกว่า
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ไป กูได้ตัวหนึ่งเพื่ออะไรไม่รู้ไม่คุ้มครับ แต่แต่อยากได้คิวบ้าง <laughs> ก็เลยอยากลองทำดู แต่สุดท้ายโมเมนตัมมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่ทางคีร่าห้าพันสองโดยคีร่าฆ่าครับเอาขาดตังอีกเจ็ดร้อยเพื่อจะได้ทารอนนั่นเอง
Forest has everything you will ever need.
ตอนนี้ออกแล้วออกอันนี้
Everything is worth cherishing.
โอเคครับเรารอล้างสกิลได้
Sow the seeds of happiness
เราอย่าไปเดินใช้เปิดสกิลสองไปเรื่อยนะ
and harvest joy. Time will ease the pain, but will not heal the wound.
รอเคลียร์ดีกว่า รอดักโดนรอดักไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอันเนี้ยคือกูโดนล้วงเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วนะเหี้ยอันนี้คือโง่เล่นโง่ครับกูเอาเอาเกมนี้ลงด้วยเหี้ยกูชอบกูเล่นโง่หลายตาแล้วไอ้เหี้ยกูว่ามันออกทอยมันก็ไม่ช่วยเหี้ยนั่นนะออกอันนี้ดีกว่าอีคลิปซิ่งดีกว่าเคลียร์ไกลนะครับตายเอสูยืนซูมเออก็ดีครับยืนซูมตอนนี้เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆ
Everything is worth cherishing.
ของแท้จัด
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
หยุดเกมบุกได้ครับเราไม่มีสเปซฟาร์นะเราก็ต้องรอรอคีปดันเข้ามา
The forest has everything you will ever need.
Keep an eye on Aya.
เล่นในอะคุ้มสุด
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เล่นในชิวๆ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
กูรอด เกือบไปแล้ว ไป <laughs> ไม่อยู่แล้ว ใครไม่อยู่แล้ว เราทำได้แค่นี้จริงๆครับผม เมื่อกี้เห็นคีร่าอยู่ตรงแดงนะครับ รั่วเลยอะ รอเคลียร์บนอีกนิดนึง
Everything is worth cherishing.
อืม เคลียร์กลางไม่รอพี่เลย ชิ้นนี้จะยอมแพ้ยังเดียว ยอมแพ้ลูกเดียว ไม่ไหวนะจ๊ะ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ไม่ไหวนะจ๊ะ เช็คเรตติ้ง
The forest has everything you will ever need.
ดูเลือด
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โดนอะไรไม่รู้ ตอนนี้โดนอะไรไม่รู้ เซ็งจัด เรียบแบนไม่น่าช่วยอะไรเยอะมากเท่าไหร่
Attack the enemy, Ryoma.
โอ้โหมันทำ damage ไม่ได้เลย
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เคลียร์บนก่อน
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
เอามังกรแน่นอน ครับรอรอดาร์กสิบห้า ดาร์กสิบห้าเราของเราเท่ากันแล้วนะ ถ้าเรามีตังค์ได้อีกสักห้าร้อยนี่โอเคละเราฟาร์มไม่ถึงห้าร้อยนะ
Everything is worth cherishing.
เรารอรับวนดีกว่านะครับ วน
The forest has everything you will ever need.
In the mood
Sow the seeds of happiness
เราเล่นเกมทรงๆอยู่นะ
and harvest joy.
รอครับ โอ้ยเรากดเลยวะไม่รู้ครับ
The forest has everything you will ever need. The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
เราเริ่มเริ่มเฮ้ย นี่ดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> ไม่ไหวครับ นี่ไม่ไหวครับคุณผู้ชม
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ลำบากเพื่อน กูนี่ลำบากหนักเลย โหแพ้ครับ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้มันเกมเหี้ยอะไรเนี่ยเอาจริงเถอะ โอ้โห คือแบบ ไอ้เหี้ยคือกูโคตรพยายามแล้วอะ กูอาจจะพยายามไม่พอก็ได้เหี้ย คือกูพยายามที่จะแก้เกม พยายามที่เหี้ยนั่นน่ะ แต่ skill play กูยังไม่ถึงมั้ง กูดูทรงละ ไอ้เหี้ย skill play กูยังไม่ถึงหรอก ไอ้เหี้ยนี่กูห่างนานด้วย